สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ เตรียมตัวเดินทางไปจังหวัดหนองบัวลำภู
พี่น้องอย่าฟ้าวเด้อค่ะเดี๋ยวสิโพสต์ <laughs> โพสต์แล้วก็โพสต์รูปลง
ครับ
ไปกดไลค์ให้หลานแหน่เด้อเพราะว่าตอนนี้หลานกำลังปั่น
ช่อง
ในเฟซบุ๊ก
เอาเขียวหวานกันครับ เขียวหวานกับ อย่างดีนะ จับฉ่ายปะ เตรียมตัวเดินทางครับ อยู่ปั๊มปตท.ท่าพระ เอาเขียวหวานกับ ต้มจับฉ่าย
ไม่ใส่ถั่วงอกนะ
ต้มจับฉ่ายครับ เอาพอชิตา มาแล้ว
โอ้ใส่แว่นตาคือ
สีสัน พอชิตากินข้าวก่อน
ใส่แว่นตาคือแท้
ว่าแต่มาผู้ใดมาขายลอตเตอรี่บ่ ไม่ใช่เป็นตา เอาอันนั้นบ่ต้มเลือดหมูบ่ส่วนน้ำบ่
ไม่ยังดอกเราจำได้ล่ะ
บ่ เดี๋ยว เดินทางไปหนองบัวครับ
พาไปจีไปเตะบอล
เตะบอล
แล้วนั่งอยู่บ่
เติมพลัง ก่อนเดินทาง นี่พริกน้ำปลา ขาจาง อันนี้กะปิ
ก๋วยเตี๋ยวเรือจ้า
มีก๋วยเตี๋ยว
ร้อนๆนี่จ้ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เตี๋ยวเรือ
กินแซ่บเด้ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เพิ่นส่งสถานที่มาให้แล้วบ่ หรือว่าไปก่อน
อันหัวรู้จักแล้วค่ะ
บ่ อยู่ในเมืองเลยบ่
เมืองค่ะ
อยู่ในเมืองหนองบัวลำภูครับ
สนามพิชยะ
หนองบัวพิชญาน่ะบ่
แม่นค่ะ
อ๋อสนามมันสโมสร
หาเงินสด
หนองบัวพิชยะ
คนเงินสดเอง
เวลาน่ะช่วงใด
คือว่านี่ป้า
4-5 โมงแลงบ่
4 โมงแลงค่ะ
4 โมงแลงครับ
กินหมอลำไปกำไรมากไปกำไรมากินหมอลำ เป็นแบบนี้
ป้าหมด หัวหวน เอ๊ะไม่เชื่อไม่ว่าป้า
สภาพคนแพ้น้ำ
เมื่อคืนนี้ ม่วนคัก ม่วนซื่นโฮแซวครับ ฝนก็ตก
พระเอก พระเอกม่วนหลายหลับว่าซั่น
บ่ได้หลับ
พระเอกแค่พักสายตา
นอนนั่งเล่นซื่อๆบ่ได้หลับ
เออน้องควายเล่ากลับขึ้นมา
สอนขวัญบ่แม่นแต่ขนแองจี้แล้วอยู่นั่นคือสิมีขนหลาย
ถ้าแม่นฝนบ่ตกสิม่วนกว่านั้นหลายเนาะ
แม่น อันนี้ฝนตกซื่อ
เสร็จงานฝนเซาตกพอดีจ้ะ
เพิ่นมีรอบหน้าครับวันที่19
ก่อนเปิดวงมื้อหนึ่งค่ะ
ครับ
หรอ19 กันยาเหรอ
ถ้ามาก็ได้สองอย่างเลย
ขนาดพระเอกพุ่งเสื่องเฮือง
มีตติ้งแล้วก็เปิด
ก่อนเปิดวงหนึ่งวัน
ฤดูกาลเลยครับ
แหม่
สองมื้อเลย
มีตติ้งมื้อหนึ่งแล้วก็ งานเปิดวงมื้อหนึ่ง
ถ้าฝนบ่ตกนี่เมื่อคืนนี้สิแบบ
ผู้ใดบ่ได้มาเมื่อคืนนี้มีโอกาสแก้มือแล้วนะ
เมื่อคืนนี้ลมพัด ฝนตกแล้วมันลมพัดนะฝนมันก็เลยไงแหน่
ม่วนว่าซั่น
ตกเบิดคืนเลย
ม่วนว่าซั้นอุ๋งอิ๋งหัวจนเมื่อย
เต้นจั่งใดก็เหงื่อบ่ออกแต่นายหลาย
เมื่อคืนนี้หนาวไหมอยู่ไปอยู่มาหนาว
นั่นล่ะพ่อ
หนาวแรงจ้ะ
ลาก็เต้นเต้นเต้นให้เหงื่อมันออกมันก็บ่ออก
มีแต่คนเล่นตลกให้เบิ่ง
หนาว
พี่วันศิวดลก็อันนั้นเล่นเป็นบอสโจก็แต่อย่าหัวหลาย
เสียงจนว่าแหบ เสียงเลาแหบเบิดบ่มีฮอดเสียง อุ๊ยมื้ออื่นเลาย่างอั่น ไลฟ์ไปไลฟ์อันนี้แหม นอนมืดอยู่
ช่วงนี้ก็ มื้อนี้อยู่ หนองบัวมื้ออื่น น่าจะอยู่อุดรครับ ไลฟ์สด กลุ่มปิดของเสียงวิหค
ไปขึ้นเวทีเสียงวิหค
มาหาน้องอาย
เวทีมินิ
ไอ้อี เวทีไลฟ์สด
วิธีมินิไลฟ์สด
เป็นครั้งแรกเลยเด้ที่ว่าไปไลฟ์สด
ไปแบบไลฟ์สดปกติเราไปเวทีใหญ่ไง ไป
เสียงไม่เปิดแล้วค่ะ
เสียง ของอาอาย
ของอ้าย
อาอาย
ท่านเด็แชร์โพสให้เพิ่นอยู่
ฝากพี่น้อง FC ครับเฟซใหม่
ตอนนี้20,000แล้วค่ะ
ถ้าอยาก รู้รายละเอียดต้องเบิ่งในเพจครับแล้วก็เดี๋ยวจะโพสต์ลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับ เฟซใหม่เฟซจริงเฟซปลอมต้องเบิ่งดีๆเด้อครับ เบิ่งทางเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ เดี๋ยวถ่ายลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับ อัปเดต ตอนนี้เท่าใดล่ะ
20,000แล้ว
20,000แล้วครับ
20,000ผู้ติดตามแล้ว
20,000ผู้ติดตาม เพิ่งเปิดใหม่ครับ เฟซเก่า ใช้บ่ได้โดนแล้วครับ ว่าแต่สิกู้ได้ก็บ่ได้ แซ่บบ่แองจี้ เมื่อคืนนี้เป็นจั่งใด
แซ่บอยู่จ้า
บ่ได้ถ่ายรูปไว้เนาะเมื่อคืน
ว้ายอย่าสิว่าดาวถ่ายรูปตอกคลิปข่อยหลายแรงบัดนี้
อยู่
เป็นดาวเลยเมื่อคืนเนี่ย
อ๋อ
มันจะยังหัวเมื่อกี้
ดาวเลยเด้
คลิปข่อยหลายแรงพ่อเปิดโทรศัพท์ขึ้นมามีคลิปแองจี้
พยายามแล้ว
แต่ว่าเฮียหน่อยก็อันนั้นเด้ก็
เมื่อวานนี้เพื่อนแบบ พยายามฟ้อนตามพี่แองจี้ล่ะ
เมื่อกี้ก็
แต่ว่า หัวอย่างเดียว
เมื่อกี้เยอะอยู่ เมื่อกี้เยอะย่างอ้อมอยู่
นางเอกน้ำหวานกันลงมาเต้นนำหมู่บัดทีนี้โอ้ยจั่งแม่นม่วนหลายพี่น้องจ๋าผู้ใดพลาดเมื่อคืนนี้วันที่19 นี้อย่าพลาดเด้อจ้า
พี่น้อง FC ก็ เดินทางกลับก็มีครับบางส่วน ก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพเดี๋ยวมาพ้อกันใหม่ครับรอบหน้า เมื่อวานนี้อาจจะ มีอุปสรรคแหน่หน่อยหนึ่ง
เอ็กซเรย์นิดนึง
ฝนแต่ก็ม่วนอยู่
แล้วเราก็ม่วนเสย
ม่วนอยู่แต่ว่าก็บ่ทันเต็มที่ต้องมาใหม่ครับ วันที่ 19 20 กันยายนนี้ ครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนสวัสดีครับ